ใครที่ใช้ ChatGPT สร้างรูปภาพอยู่ คุณต้องดูคลิปนี้นะครับ ChatGPT เนี่ยมันมีโปรแกรมสร้างรูปภาพที่ดีกว่าใน ChatGPT อีกนะครับ แล้วใครที่จ่ายเงินเดือน เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยแล้วไม่รู้เนี่ยเสียดายเงินแย่เลยนะครับ ใน ChatGPT เนี่ยมันจะมีโปรแกรมหนึ่งครับที่เป็น เอ ไอ ในการสร้างรูปภาพสร้างวิดีโอนะครับ ชื่อของมันก็คือ Sora เอ ไอ นะครับ เราสามารถใช้งานร่วมกับ ChatGPT ได้เลย ก็คือถ้าคุณซื้อแพ็กเกจเดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยคุณก็สามารถใช้ ChatGPT เนี่ยคู่กับ Sora ได้เลยนะครับ วิธีการเข้านะครับให้คุณเข้าไปยัง ChatGPT บนเบราว์เซอร์นะฮะเข้ามาเสร็จปุ๊บนะฮะมองไปทางด้านซ้ายมือนะครับจะมีคำว่า Sora นะครับอ่าให้เรากดคำว่า Sora เข้าไปนะครับกดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะเปลี่ยนหน้าต่างมาเป็นแบบนี้นะครับนะฮะมันก็จะมีภาพที่ของคนก่อนหน้านี้ที่เขา gen ภาพ gen วิดีโอไว้นะครับคุณสามารถ gen สร้างรูปภาพวิดีโอได้จากข้างล่างนี้เลยนะครับคุณสามารถใช้ prompt ภาษาไทยได้เลยนะครับการสร้างรูปภาพในของ Sora เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างดีกว่าการใช้บน ChatGPT ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้ารู้แล้วลองมาใช้กันดูนะครับ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไง ลองมาคอมเมนต์คุยดูกันนะครับ ใครที่ใช้ ChatGPT สร้างรูปภาพอยู่ คุณต้องดูคลิปนี้นะครับ ChatGPT เนี่ยมันมีโปรแกรมสร้างรูปภาพที่ดีกว่าใน ChatGPT อีกนะครับ แล้วใครที่จ่ายเงินเดือน เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยแล้วไม่รู้เนี่ยเสียดายเงินแย่เลยนะครับ ใน ChatGPT เนี่ยมันจะมีโปรแกรมหนึ่งครับที่เป็น เอ ไอ ในการสร้างรูปภาพสร้างวิดีโอนะครับ ชื่อของมันก็คือ Sora เอ ไอ นะครับ เราสามารถใช้งานร่วมกับ ChatGPT ได้เลย ก็คือถ้าคุณซื้อแพ็กเกจเดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยคุณก็สามารถใช้ ChatGPT เนี่ยคู่กับ Sora ได้เลยนะครับ วิธีการเข้านะครับให้คุณเข้าไปยัง ChatGPT บนเบราว์เซอร์นะฮะเข้ามาเสร็จปุ๊บนะฮะมองไปทางด้านซ้ายมือนะครับจะมีคำว่า Sora นะครับอ่าให้เรากดคำว่า Sora เข้าไปนะครับ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะเปลี่ยนหน้าต่างมาเป็นแบบนี้นะครับนะฮะมันก็จะมีภาพที่ของคนก่อนหน้านี้ที่เขา gen ภาพ gen วิดีโอไว้นะครับคุณสามารถ gen สร้างรูปภาพวิดีโอได้จากข้างล่างนี้เลยนะครับคุณสามารถใช้ prompt ภาษาไทยได้เลยนะครับการสร้างรูปภาพในของ Sora เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างดีกว่าการใช้บน ChatGPT ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้ารู้แล้วลองมาใช้กันดูนะครับ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไง ลองมาคอมเมนต์คุยดูกันนะครับ